วันนี้มีสอบเขียน นายอ่านหนังสือมาบ้างยัง ถ้าฉันอ่านคิดว่าฉันจะเป็นแบบนี้รึไงกัน ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น ลีออนก็เริ่มพยายามหลีกเลี่ยงตัวเรา ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น ลีออนก็พยายามหลีกเลี่ยงตัวเรา ตอนนี้เจ้าเป็นคนพูดทำให้สถานการณ์แบบนั้นขึ้นมาเองนี่ ช่วยเงียบที เงียบเถอะครับ สิ่งที่เราต้องการและอิจฉามาทั้งชีวิต เป้าหมาย เป้าหมายที่เราต้องการล้างแค้น เธอไม่ได้ดูถูกเราเหมือนกับขยะเหมือนที่เธอเคยทำในชีวิตที่แล้ว หรือสิ่งที่ต่างๆที่แย่ๆเธอก็ไม่ได้ทำกับเราเลยสักนิดเลย เฮ้อ อะไรกันวะเนี่ย น่าหงุดหงิดจริงๆ กำลังทบทวนบทเรียนอยู่อย่างนั้นหรอ ไม่ละ ไม่ต้องตอบ หืม โชคดีกับการสอบก็แล้วกัน ฉันไม่ต้องการของอะไรแบบนี้สักหน่อย ฉันใช้เวลาห้านาที ส่วนนายใช้เวลาสิบนาที และในเมื่อฉันทำเสร็จก่อนห้านาที ชัยชนะเป็นของฉัน การสอบที่สามารถเปิดหนังสือได้แถมมีเวลาตั้งหนึ่งชั่วโมง เธอรีบไปไหนของเธอกัน พวกนายน่ะช้าเกินไป ฉันน่ะทำเสร็จภายในหนึ่งนาที นายน่ะไม่ต้องพูดเลย ฉันรู้นะว่านายน่ะเขียนขอให้อาจารย์ปล่อยนายไปน่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้หมอนี่มันตั้งใจเรียนได้ เหมือนกับการสอนให้รุ่นพี่บ้านั่นเข้าใจได้เลย เธอผิดแล้ว หลังจากที่ฉันได้มาเรียนกับรุทคะแนนของฉันก็ดีขึ้นมากกว่าปกติอีกนะ เฮ้อ การทำแบบนั้นคือการเรียนในฉบับรุ่นพี่สินะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้ซ้ำชั้น มันก็ไม่ได้แย่เหมือนกับนิสัยเสียๆของเธอที่ทำให้เธอหาเพื่อนไม่ค่อยได้หรอกนะ รุดเหมือนอาหารจะติดคอเลย ค่อยๆเคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยๆกลืนสิ โลร่าคุณจะไม่ลองหยุดพวกนั้นดูหน่อยหรอ เออ ข้าได้ยินมาว่าผู้หญิงถ้าทะเลาะกันบ่อยๆก็จะยิ่งสนิทกันน่ะ แต่ถ้ายังทะเลาะกันแบบนี้อีกสิบปีก็ไม่มีทางสนิทกันได้หรอกนะ จะว่าไปพรุ่งนี้ก็สอบปฏิบัติด้วยนี่นา นายเตรียมพร้อมแล้วหรือยังอะ จะให้เตรียมอะไรล่ะ มันก็เป็นการสอบการต่อสู้ ก็แค่เตรียมร่างกายให้พร้อมก็พอแล้วมั้ง ก็ไม่แน่หรอกถ้าไปเจอสถานการณ์ที่ทะเลทรายขึ้นมาล่ะ เพราะงั้นฉันก็เลยจะเตรียมน้ำไปเยอะๆเลยยังไงล่ะ ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะ แต่นายจะแบกน้ำทั้งหมดนั่นไปยังไงล่ะ ถามอะไรแปลกๆก็จะแบกไปให้เต็มท้องเลยยังไงล่ะ วุ่นวาย วุ่นวายจริงๆ วันถัดมาวันสอบปฏิบัติ เอาล่ะ ตั้งใจฟังให้ดี ฉันจะอธิบายเกี่ยวกับการสอบครั้งนี้แบบคร่าวๆ การสอบปฏิบัติจะเป็นการสอบพิเศษของอาเรเทียม ซึ่งสถานที่การสอบจะอยู่ที่แถบชานเมืองของอาณาจักรอัลเฟีย และเนื่องจากการสอบเป็นการสอบนอกสถาบัน แน่นอนว่าในแต่ละสภาพแวดล้อมจะมีสัตว์อสูรอยู่ แต่แน่นอนคิดว่าควรบอกพวกเธอเอาไว้สักก่อน และหวังว่าสำหรับพวกเธอการเจอสัตว์อสูรจะไม่ถือการจะไม่ถือการเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรเป็นส่วนหนึ่งในการสอบหรอกนะ พวกเธอจะไปสถานที่การสอบโดยเดินผ่านประตูวาร์ป และเป้าหมายของการสอบในครั้งนี้ก็คือการที่พวกเธอเดินตามเส้นทางมังกรและจัดการกับสัตว์อสูรได้หนึ่งตัว ดังนั้นหากเจอสัตว์อสูรที่ไม่อยากสู้ด้วย ตัวไหนก็ให้หลีกเลี่ยงมันไปซะ พวกเธอทุกคนน่ะถูกสอนเกี่ยวกับข้อระวังเรื่องมังกรจนน่าจะจำเข้ากระดูกได้แล้ว ดังนั้นนำสิ่งที่เรียนมาไปปรับใช้ซะ และเพื่อเป็นการย้ำพวกเธออีกรอบในการสอบครั้งนี้คือการล่าสัตว์อสูรไม่ใช่การล่ามังกร สัตว์อสูรนั้นทั้งความฉลาดและความแข็งแกร่งด้อยกว่ามังกรทุกด้าน ดังนั้นพวกเธอไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น และเพื่อเป็นการปลุกใจสำหรับคนที่แสดงฝีมือที่โดดเด่นออกมาในการสอบภาคปฏิบัตินี้ จะได้รับคัดเลือกเข้าไปสอบเสริมหรือเรียกอีกชื่อว่าทัวร์นาเมนต์นักเรียนไฟแรงก็ได้ และหากว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ชนะในการสอบเสริมจะได้รับสิทธิพิเศษในการเลือกอาวุธส่วนตัวจากคลังสมบัติอาเรเทียมได้ ฉันมั่นใจว่าพวกเธอก็รู้ว่าพวกเธอยังต้องผ่านอีกหลายอย่างในอนาคตเพื่อที่จะเป็นดราก้อนสเลเยอร์ที่แท้จริงได้ ถ้างั้นการสอบภาคปฏิบัติเริ่มได้ เราจำได้ว่าลีออนอัดเราจนเละเหมือนหมาในการสอบเสริมรอบสุดท้าย เพราะแบบนั้นนายเลยอยากจะล้างแค้นมากเลยสินะกับคนที่แม้แต่จะจำชีวิตที่แล้วของเขาไม่ได้ นี่ไม่ใช่การล้างแค้น นี่มันก็แค่ การทำให้ตัวเองพอใจ มีกลิ่นอายของสัตว์อสูรอยู่เยอะเหมือนกันนะที่นี่ ที่นี่เป็นพื้นที่การสอบสำหรับสถาบันสัตว์อสูรที่นี่ไม่ได้มีความอันตรายอะไรเลยสักนิด และถ้ามันมีอันตรายขึ้นก็มีเหล่าอาจารย์เตรียมตัวไว้พร้อมอยู่แล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลอย่างที่อาจารย์บอกเลย ตอนนี้มีสิ่งเดียวที่เราต้องทำคือการตามหาสัตว์อสูรให้เจอสักตัวแล้วจัดการมันซะ เฟลโดราคุณสัมผัสถึงร่องรอยของมังกรได้หรือเปล่า ข้าไม่อยากทำ เจ้าทำเองซะสิ ฟึบ น่าเสียดาย ถ้างั้นผมจัดการมันแทนก็แล้วกัน ฟุบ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 ยะไม่มีทางที่มังกรดินจะสัมผัสไม่ได้ถึงกลิ่นเลือดที่มากขนาดนี้แน่นอน เจอตัวสักทีไอ้จิ้งเหลน ฟังจากเสียงเท้าแล้วตัวน่าจะใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวนะ มีมากกว่าหนึ่งด้วยอย่างนั้นหรอ อ้า ฝึบเอ๋ รูทเดนาทอส นายเองก็อยู่ที่นี่งั้นหรอ นายเป็นใครกัน ฉัน วิลแฮม พาร์เทอร์ ยังไงเล่าเจ้าบ้านี่ โอ้ คนเมื่อตอนนั้นเองงั้นหรอ แย่แล้ว นี่ไม่ใช่เวลามาคุยเล่นแล้ว มันมี ฝึบ ฮ่อ เอ๋ มันมาแล้ว ฝึบ นี่ นายบ้าไปแล้วหรอไง ฝึบ สมกับที่เป็นมังกรดินพละกำลังของมันสุดยอดจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้ดาบของเราได้หักแน่ เราต้องอาศัยแรงจากน้ำหนักตัวมาช่วยด้วยแล้ว ฝึก เดเดนาทอส หุบปากซะเจ้าโง่ อย่าไปยั่วยุมังกรสิ ฝึก ผ่านมาสองเดือนแล้วหลังจากที่เราได้เรียนทักษะดาบทะลวงนภา มันอาจจะมากไปหน่อยสำหรับการใช้ออร่าทั้งตัวด้วยสภาพในตอนนี้ แต่กับเจ้ามังกรนี่แค่สามปีกมันก็เกินพอแล้ว ฮ่อ ฝึก ยะตุม ชุบ เป็นไปได้ยังไง หมอนั่นไม่กลัวมังกรเลยหรือไงกัน ฝึก ถึงแม้ว่านายจะมีพรสวรรค์แต่การต่อสู้กับมังกรตอนนี้มันก็มากเกินไปสำหรับนายอยู่หรือเปล่า ขนาดฉันใช้ออร่าดาบแล้วยังเจาะหนังของมันไม่เข้าเลย นายคิดดูซิว่าต้องใช้ออร่าขนาดไหนถึงจะโจมตีมันเข้าได้น่ะ หุบปากแล้วก็ดูอยู่เงียบๆซะ ไม่เหมือนกับสัตว์อสูรตัวอื่นๆ มังกรนั้นปกคลุมด้วยเกล็ดที่หนาจึงทำให้โจมตีมันได้ยากมาก อย่างไรก็ตามถึงมันจะมีเกล็ดแข็งๆปกคลุมตัวแต่มันก็ยังมีอวัยวะส่วนอื่นที่เปราะบางอยู่ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกระบบหายใจ ดวงตา หรือข้อต่อต่างๆ จึงเป็นจุดอ่อนของมัน และถ้าเราสร้างช่องว่างระหว่างเกล็ดของมันได้ละก็ การชำแหละมันก็เป็นเรื่องง่าย ฟึบ อย่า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  ฟึบ ตายซะไอ้เวรเอ๋ย แพง โถ่เอ๋ย ดาบของเรามันยังแข็งไม่พอที่จะตัดคอของมันหรอเนี่ย ไม่ว่าจะมีความสามารถมากแค่ไหน แต่การจะฆ่ามังกรด้วยดาบสำหรับนักเรียนมันก็คงจะเกินตัวไปสินะ อยู่นิ่งๆสิวะ มีดาบเหลือไหม มมไม่ดาบของฉันเองก็หักเหมือนกัน โอ้ อย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน นักเรียนที่เพิ่งเข้าสถาบันจัดการมังกรได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขากำลังทำบ้าอะไรอยู่วะนั่นน่ะ ตุ่ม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  ตายแล้วแฮะ รุสเดนาทอส ขอบคุณที่ช่วยฉัน และก็ขอโทษสำหรับเรื่องคราวที่แล้วด้วย เอ๋ ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่ได้เก็บไปคิดอะไรมากอยู่แล้ว และแล้วก็ ไม่เป็นไรใช่ไหม ถ้าฉันจะตั้งให้นายเป็นคู่แข่งของฉัน อะไรนะ ในตอนแรกที่ฉันมา ฉันคิดว่าตัวฉันเองนั้นแข็งแกร่งมากพอตัว อย่างไรก็ตาม หลังจากเห็นนายในวันนี้แล้วฉันรู้สึกว่าระดับของฉันมันต่ำขนาดไหนเมื่อเทียบกับนาย ถึงแม้ว่าฉันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่านายในตอนนี้ แต่ถ้าฉันตั้งนายเป็นคู่แข่งไว้แล้วก็ฉันก็จะมีเหตุผลทำให้ตัวเองไม่ยอมแพ้ในการที่จะแข็งแกร่งขึ้น และในสักวันหนึ่งฉันจะกลายเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งพอๆกับนายให้ได้ อะไรของเขากัน อยู่ๆก็พูดอะไรน่าขนลุกซะงั้น โอโอโอเค ไม่ใช่ว่าเขาเป็นเหมือนภาพสะท้อนของเจ้าในชีวิตที่แล้วหรอกหรอ เงียบไปเลย นี่พวกเธอตรงนั้นน่ะ อาจารย์ การสอบภาคปฏิบัติของกลุ่ม เอ จบลงแล้วเตรียมตัวกลับไปที่จุดรวมพลได้ เพราะยังมีงานให้ทำอีกเยอะเลย ถ้ายังไม่พูดอะไรไร้สาระไม่หยุดก็กลับไปนอนเถอะนะ ทำไมกันล่ะ เรื่องออกจะน่าสนใจจะตาย ฟึบ ว้าว เหมือนกับข่าวลือเลยแฮะ เขาคือเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไน เจอราร์ด ดี กรา กราแฮม ผู้อำนวยการสถาบันอาเรเทียม ท่านคิดว่ายังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ยินคำชมจากเหล่าอาจารย์ทุกคนแล้วฉันก็มีความหวังในตัวเขาอยู่แล้ว แต่เขาเหนือความคาดหมายของฉันไปซะอีก ฉันคิดว่าเขาจะสู้ลำบากกว่านี้เพราะนั่นก็เป็นมังกรดินที่เกือบโตเต็มวัยแล้ว มันไม่น่าเชื่อที่เขาจะเก่งมากขนาดนี้แล้วทั้งที่เขาเพิ่งอายุแค่สิบเจ็ดปี ผมมั่นใจว่าเขาจะทำได้ดีในการสอบเสริมแน่นอน เขาจะต้องกลายเป็นดราก้อนสเลเยอร์ที่ไม่มีใครเหมือนแน่ๆ ฟึบ ดราก้อนสเลเยอร์ที่ไม่มีใครเหมือนอย่างนั้นหรอ เขาเขาอาจจะเป็นได้มากกว่านักรบ เขาอาจจะเป็นรุ่นต่อไปของผู้กล้าแห่งอิสรภาพเลยก็ได้ ผู้กล้าแห่งอิสรภาพคุณหมายถึงชีวประวัติของวานาหรอครับ ใช่แล้วชีวประวัติของวานาจุดเริ่มต้นของดราก้อนสเลเยอร์ เมื่อนานแสนนานมาแล้วมนุษย์นั้นเป็นได้แค่เหยื่อของเหล่ามังกรเพียงฝ่ายเดียว มังกรดินปกครองพื้นดิน มังกรที่บินก็ปกครองน่านฟ้า มังกรยักษ์ก็มีขนาดใหญ่เท่ากับภูเขา ในตอนนั้นมังกรเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ปกครองทุกสิ่งอย่าง และมันก็มีสิ่งมีชีวิตชนิดพิเศษปกครองเหนือมังกรขึ้นไปอีก เหล่าดราโกไนท์ พวกมันมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่พวกมันมีสติปัญญาที่สูงกว่าพละกำลังที่แข็งแกร่ง ด้วยของพวกนั้นทำให้พวกดราโกไนท์กลายเป็นผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ทำให้พวกมันสร้างกฎของพวกมันขึ้นมาเอง เจ็ดร้อย ปีที่แล้วพวกดราโกไนท์ก็ได้ใช้สถานที่คล้ายอารีนาแห่งนี้เพื่อที่จะให้มนุษย์มาสู้กันเองเพื่อความบันเทิงของพวกมัน แต่ในตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นอัศจรรย์ของอาเรเทียมสัญลักษณ์ของดราก้อนสเลเยอร์และอิสรภาพมันสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับท่านในฐานะที่ผมก็เป็นผู้สืบทอดของทักษะดาบทะลวงนภาผมก็พอรู้เรื่องราวในอดีตมาอยู่บ้าง ลานานั้นเป็นนักสู้ที่ถูกจับขังไว้ได้โดยเหล่าดราโกไนท์ เขาแข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆ ในที่แห่งนั้นเขาได้รวบรวมเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกับเขาและเริ่มการปฏิวัติและกบฏหลังจากการต่อสู้อันยาวนาน เขาและผองเพื่อนของเขาก็ได้ขับไล่พวกดราโกไนท์ไปยังภูเขาทางทิศเหนือได้ ในตอนสุดท้ายแม้แต่เหล่าราชามังกรทั้งเจ็ดก็ถูกผนึก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของยุคแห่งอิสรภาพของเหล่ามนุษย์ ผมรู้ว่ามันเป็นนิทานเรื่องเล่าที่ผู้คนพูดคุยอยู่ตลอดเวลา นั่นจึงเป็นเหตุผลให้ผมไปนั่งค้นหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มันมีอยู่บางส่วนที่ผมไม่เข้าใจ ถ้าวานาแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นจริงๆแล้วก็ทำไมเขาถึงขับไล่พวกมังกรไปแทนที่จะฆ่ากันล่ะครับ ถ้าทำแบบนั้นป่านนี้ก็คงไม่มีพวกมังกรเหลืออยู่และทำอะไรกับพวกเราได้แล้วแท้ๆ ผมคิดแล้วคิดอีกแต่ก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเขาถึงแค่ผนึกพวกมันไปกันนะ และป่านนี้ก็คงไม่ต้องมีผู้เสียหายและจะได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขสินะ อ่า ผมไม่ได้คิดจะลบหลู่การตัดสินใจของบรรพบุรุษหรอกนะครับ ผมแค่ไม่เข้าใจกับการตัดสินใจของเขาจริงๆ ไม่เป็นไรหรอก และนายก็อย่าไปใส่ใจเรื่องในอดีตให้มากเลย เพราะถ้าเรามัวแต่ไปหมกมุ่นแต่เรื่องในอดีตตอนนั้นชีวิตในปัจจุบันมันก็ไม่มีความสุขหรอกนะ การสอบภาคปฏิบัติของทุกกลุ่มจะได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยนักเรียนทุกคนต้องกลับมาที่จุดรวมพลโดยด่วน และการจัดการสอบเสริมรายละเอียดต่างๆจะไปติดอยู่ที่อาคารหลักในอีกสามวันข้างหน้า สามวันต่อมาวันแห่งการทดสอบเสริม ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง จำไว้ซะสมบัติของอาเรเทียมจะต้องเป็นของฉัน ในที่สุดทัวร์นาเมนต์อันแสนดุเดือดกำลังจะเริ่มขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้มีนักเรียนหัวกะทิอยู่เพียงไม่กี่คน ทำไมเราถึงไม่มาฟังความคิดความคิดเห็นของหนึ่งในนักเรียนตัวเต็งของเรา รุธเดนาทอสกันหน่อยล่ะ เงียบไปเลย ชิ คนอะไรไม่มีอารมณ์ขันเลยสักนิด แต่บอกไว้ก่อนนะ ถึงเราจะเป็นเพื่อนกัน แต่ฉันจะไม่ออมมือให้หรอกนะ เพราะฉันเองก็มีอาวุธที่อยากได้ แถมฉันเองก็อยากรู้ด้วยว่าด้านในห้องสมบัติของอาเรเทียมมีอะไรอยู่บ้าง ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ว่านะ นายไม่ใช้อาวุธไม่ใช่หรอ ทำไมถึงไม่สละสิทธิ์ไปล่ะ การได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งแบบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทดสอบฝีมือและได้ขัดเกลาร่างกายด้วย อ่า ที่พูดมาก็ไม่ผิดหรอก แต่คู่แข่งของนายน่ะไม่ใช่นักเรียนธรรมดาธรรมดาหรอกนะ บัลแล็กสเตอรอส ลีออน ไครี อืม แต่ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นวี่แววของยัยนั่นเลย อยากจะรู้จริงๆว่ายัยนั่นจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียว และนาย ถ้านายแพ้นังนั่นละก็ฉันฆ่านายแน่ รุธ ลีออน ไครี แข็งแกร่งขนาดนั้นเลย อย่างนั้นหรอ เธอแข็งแกร่งมากเลยล่ะ และเธอก็เป็นนักเรียนที่โดดเด่นมากที่สุดในปีนี้ด้วย เธอแข็งแกร่งกว่านายหรือเปล่า ไม่ รอบนี้ฉันแข็งแกร่งกว่า ฉันละสงสัยจริงๆ ว่าคู่ต่อสู้ที่มาสายตั้งสิบนาทีเป็นใครกันที่แท้ก็เป็นนายนี่เอง ฉันไม่ใช่นาย ฉันชื่อบาแล็ก สเตอรอส ฉันรู้ คุยเล่นมากเกินพอแล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเพณีของสเตอรอสก่อนที่จะสู้กันต่างฝ่ายต่างต้องบอกชื่อกันก่อน และมาขัดตอนที่ฉันกำลังพูดมันเสียมารยาทนะ ฟึบ ฉันลีออน ไคลี พอใจยัง ฮึ เอาละไคลี เธอดูแข็งแกร่งมากพอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ร่างกายอันสูงส่งของฉัน ฉันหวัง ฟึบ ฟึบ ไม่ได้ป้องกันด้วยโล่มานา เขาใช้กล้ามเนื้อของเขาป้องกันตรงๆเลยงั้นหรอ ฉันหวังว่าเธอจะเพลิดเพลินไปกับกล้ามเนื้ออันแสนมหัศจรรย์ของฉันนะ